ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์การทำหนังสือราชการนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการทำหนังสือสั่งการนะครับ ซึ่งหนังสือสั่งการมี สาม ชนิดนะครับ ได้แก่คำสั่ง ระเบียบ และข้อบังคับนะครับ ซึ่งณที่นี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำหนังสือคำสั่งนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาตั้งค่ากันที่ระยะขอบก่อนเลยนะครับ เข้าไปที่ระยะขอบนะครับ เลือกระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ ตั้งค่านะครับ ให้ข้างบนเป็น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ซ้ายเป็น สาม เซนติเมตร ขวาเป็น สอง เซนติเมตร และข้างล่างนะครับ จะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่จำนวนของข้อความด้วยนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ เป็นขนาดของครุฑนะครับ ครุฑนะครับ มีความกว้างและความยาวนะครับ เป็น สาม เซนติเมตรครับ ซึ่งตั้งค่าให้ครุฑอยู่กึ่งกลางของหน้ากระดาษด้วยนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง คำสั่งนะครับ คือให้ระบุชื่อของส่วนราชการ หรือตำแหน่งของผู้ที่มีอำนาจออกคำสั่ง โดยกำหนดนะครับ พารากราฟให้เป็น before หก point นะครับ และให้พิมพ์วางศูนย์กับหางครุฑนะครับ ต่อไปที่ก็คือให้พิมพ์เลขที่ออกคำสั่ง โดยเริ่มนับฉบับแรกเลขที่หนึ่ง เมื่อเริ่มปีปฏิทินไปจนถึงสิ้นปี และทับด้วยตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกคำสั่ง โดยกำหนดนะครับ พารากราฟให้เป็น before หก point ครับ ต่อไปเรื่องก็คือให้พิมพ์ชื่อเรื่องที่ออกคำสั่ง โดย enter หนึ่งครั้ง โดยวางศูนย์นะครับ ให้ตรงกับคำสั่งและก็ที่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของข้อความนะครับ ให้เราย่อหน้ามา ยี่สิบ ข้อนะครับ หรือประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กำหนดพารากราฟนะครับ ให้เป็น before หก point นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือสั่งณวันที่ ก็คือให้พิมพ์ตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชนะครับ ที่ออกคำสั่ง โดยกำหนดนะครับ พารากราฟให้เป็น before สิบสอง point นะครับ และส่วนต่อไปนะครับก็คือชื่อ ให้เรา enter จากส่วนของสั่งณวันที่นะครับ มาสี่ enter ครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ โดยการวางศูนย์นะครับ จากส่วนของสั่งณวันที่ ตำแหน่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เรา enter มาหนึ่ง enter แล้วก็วางศูนย์นะครับ จากตำแหน่งของชื่อครับ และนี่นะครับก็คือ หนังสือคำสั่งนะครับ เป็นแบบฟอร์มหนังสือคำสั่งนะครับ ซึ่งเป็นประเภทหนึ่งนะครับที่อยู่ในหนังสือสั่งการนะครับ